สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงทั่วไป การงาน การเงิน สุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนนะคะ ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 21 กันยายนนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงทั่วไป การงาน การเงิน สุขภาพโชคลาภความรักให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้เนาะ สถานการณ์ในหน้าตามหน้าไพ่นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นนะไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ คุณคือชาวธาตุดินนะ ก็ไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ 10 ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในช่วงเดือน กุมภาพันธ์ 2564 นี้นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในเรื่องราวของการงานการเงิน สุขภาพโชคลาภความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มต้นจากไพ่ใบแรกตำแหน่งตัวตนของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ได้เป็นไพ่เด็ดค่ะ ไพ่เด็ดขึ้นมาในตำแหน่งตัวตนของคุณตำแหน่งที่1 บ่งบอกว่าชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ต้องการนะคะ สิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะ ทำไมถึงบอกแบบนี้ เพราะว่าไพ่เด็ดเป็นไพ่ที่จบเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันถึงวาระของมันแล้วที่มันจะจบลง อะไรก็ตามที่ ไม่สมควรไม่คู่ควรที่จะอยู่ในชีวิตของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์มันจะจบลงนะคะ จักรวาลจะผลักสิ่งเหล่านั้นออกไปจากตัวคุณ ไม่ต้องเสียดาย ไม่ต้องเสียใจนะคะ ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นตัวคุณจะต้องการหรือว่าไม่ต้องการให้อยู่ในชีวิตก็ตาม ถ้าหากว่ามันใช่ มันจะอยู่กับคุณ แต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่นะคะ สิ่งเหล่านั้นจะ อันตรธานนะคะ หายไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะไขว่คว้ายังไงก็ตาม มันก็จะไม่อยู่กับคุณนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็ไม่มองว่า ชีวิตของคุณนะคะกำลังจะเริ่ม chapter ใหม่นะคะของชีวิตแล้วกำลังจะมีชีวิตที่สดใสนะคะ กำลังจะจบสิ่งที่ไม่ดีทุกอย่างเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ ในชีวิตที่มันดีขึ้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้จริงๆ อาจจะต้องจบจริงๆแล้วนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีไพ่ Death มีไพ่ Death มีไพ่ The World มีไพ่ Judgment ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะ จบลงและเริ่มต้นใหม่ ด้วย สิ่งที่งดงาม สิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ เหมาะสมกับคุณ สิ่งที่คู่ควรกับคุณ สิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ปล่อยมันทิ้งไป มันจะจบลงแล้วนะคะ อดทนอีกนิดนึงนะ สำหรับในเรื่องงานค่ะ เรื่องงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ สำหรับคนที่เขาเรียกว่ารองานอยู่นะคะนะในอดีตที่ผ่านมานะคะ ตกงานนะคะ ถูกปล่อยทิ้งนะคะ ถูกเลิกจ้างนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ช่วงปลายเดือนค่ะ <coughs> ถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมาตัวคุณพยายามที่จะส่งเรซูเม่ไปสมัครงานหลายๆที่นะคะ ไม่รู้สึกว่าในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ ตัวคุณจะได้รับข่าวสารที่ดีนะคะ มีไพ่นะคะ 10 ถ้วย ไพ่ Temperance ไพ่ ที่เป็นไพ่ของงาน นะคะ ไพ่6ไม้เท้านะคะ สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณรอคอยมาตลอดนะคะ คุณจะได้รับการตอบรับ คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องราวของการงาน สำหรับคนที่ว่างงานแล้วก็รอคอยงานอยู่นะคะ ในช่วงปลายเดือนนะ แต่สำหรับใครนะคะที่ทำงานประจำอยู่ อยากจะเปลี่ยนงานเพราะที่ตรงนี้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกิน คุณทำงานอยู่คนเดียว คุณต้องคอยเขาเรียกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างต้องผ่านมือคุณ คุณเหนื่อยอยู่คนเดียว แต่สุดท้ายแล้ว ผลงานกลับ ไม่ได้ คือคุณทำงานอยู่คนเดียวอะแต่สุดท้าย งานมันถูกนำเสนอออกมาจบงานปุ๊บผลงานไม่ใช่ของคุณ อะไรแบบนี้ ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ ถูกทิ้งงาน ถูก ทอดทิ้งให้ทำงานอยู่คนเดียว ทำงานหนักอยู่คนเดียว ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ ถูกแบบว่าเขาเรียกว่ากลั่นแกล้งในการทำงานนะคะ ตัวคุณ ไม่อยากจะอยู่ณที่ตรงนี้ต่อไปแล้ว ถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไหม มีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาถึง 3 ใบนะคะ มีไพ่ Death มีไพ่ Temperance มีไพ่ Judgment นะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของการงานนะคะ อยากจะเขาเรียกว่า บางคนนะคะจะต้องออกจากงานนะคะ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอาจจะเหมือนกับตัวคุณอยากจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะ บางคนนะคะ มีเขาเรียกว่ากิจการของครอบครัวนะคะ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้กลับไปนะคะ สานต่อกิจการของครอบครัว ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะทำเขาเรียกว่ากิจการของตัวเอง เป็นนายตัวเองนะคะ ก็อยากจะให้เขาเรียกว่า ทำการบ้านเยอะๆ หมายถึงว่าศึกษาหาข้อมูลเยอะๆนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเนี่ย จะต้องศึกษาหาข้อมูลนะคะ ในการทำธุรกิจนะคะ ให้รอบคอบนะคะ เพราะว่าในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้สถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากพอสมควรที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ก็อยากจะให้ศึกษารายละเอียดให้ดีก่อนที่จะ นำเงินไปลงทุนนั่นเองนะคะ สำหรับในเรื่องราวของการเงินค่ะ การเงินของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ไพ่เงินจริงๆขึ้นมา2ใบนะคะ คือได้เป็นไพ่8เหรียญกับไพ่5เหรียญนะคะ การเงินของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ได้เงินมาจากการทำงานเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีรายจ่ายเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าชาวราศีกันย์ลัคนากันย์บางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณอาจจะเขาเรียกว่า ถูกโกงในเรื่องราวของการเงินนะคะ หรือนะคะมีเกณฑ์ในการใช้จ่ายนะคะที่จะนะต้องเขาเรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นที่จะต้องจ่ายนะคะ อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องบุตรบริวารนะคะเนาะที่จะต้องดูแลนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้นะคะ อยากจะให้ตั้งใจนะคะ เก็บเงินนะ อะไรที่ เรา คิดว่ามันยังไม่จำเป็นรอก่อน ก็ถ้าหากว่ารอได้ก็รอไปก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่นะคะมันจะค่อยๆดีขึ้น ในช่วงปลายเดือนนะคะปลายเดือนกุมภาพันธ์ การเงินของคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ คุณจะ รู้สึกว่า คุณจะเบาใจได้ในเรื่องราวของการเงินนะคะ ตรงนี้เนาะเพราะมีไพ่ Temperance ขึ้นมา คุณจะรู้สึกว่าหมุนเงินได้สบายมากยิ่งขึ้นนะคะ จากต้นเดือนถึงกลางเดือนเนาะปลายเดือนก็จะดีขึ้นนะคะ หรือถ้าหากว่าคุณนะคะ อยากจะเขาเรียกว่า ขอความช่วยเหลือนะคะ ก็ขอความช่วยเหลือจากครอบครัวนะ เขาจะช่วยคุณได้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่เขาเรียกว่า ต้องการที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถามว่าชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้มีโชคลาภลาภลอยบ้างไหมนะคะไม่มองว่าชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เก็บเงินไว้นะคะ เพราะว่าตามหน้าไพ่ไม่มีโชคเลยนะคะ โชคลาภลาภลอยของคุณไม่มีเลยนะคะ เก็บไว้ดีกว่านะคะ ตรงนี้เนาะแล้วก็ถ้าหากว่าคุณจะเอาเงินไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยไม่แนะนำนะคะ ให้นำเงินไปทำบุญบริจาคนะคะ เพื่อที่จะเสริมดวงของคุณให้ดีขึ้นนะคะ ทำบุญบริจาคกับอะไรนะคะทำบุญบริจาค กับนะคะ เกี่ยวกับความเป็นตายค่ะ อาจจะเป็นมูลนิธินะคะ หรือนะคะ โรงพยาบาลนะคะ หรืออาจจะเป็นบริจาคโลงศพผ้าห่อศพนะคะ ตรงนี้นะบริจาคได้นะคะถ้าหากว่าคุณไม่มีงบไม่มีกำลังมากพอที่จะบริจาคเป็นสิ่งของนะคะ ก็อาจจะร่วมบริจาคนะคะ โอนเงินนะคะ หรือว่าหย่อนตู้นะคะ ตรงนี้ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ แล้วก็บริจาคนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยนะคะในเรื่องราวของ การเงินของคุณด้วย แล้วก็ช่วยในเรื่องราวของสุขภาพของคุณด้วยนะคะ ตรงนี้นะ สำหรับนะคะในเรื่องราวของสุขภาพของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของเขาเรียกว่าโรคที่เกี่ยวกับ กรรมพันธุ์ส่วนหนึ่งและอาจจะเป็นโรคเวรโรคกรรมด้วยนะคะเพราะอะไรเพราะว่ามีไพ่ Judgment เข้ามาแบบนี้มีไพ่ Death เข้ามาแบบนี้นะคะ อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องราวของสุขภาพนะคะโดยเฉพาะนะคะคนที่ ป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะก็อยากจะให้ ทำบุญให้เยอะๆนะทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทำบุญให้กับเขาเรียกว่า บุพการีนะคะทำบุญให้กับเทพและเทวดาประจำตัวของตัวเองนะคะสวดมนต์ไหว้พระนะคะแล้วก็กรวดน้ำนะคะเนาะตรงนี้ถ้าเป็นไปได้ภาวนานะคะศีลนะคะ หรืออาจจะเป็นการบวชนะคะบวช3วัน7วัน5วันนะคะเพื่อที่จะ แผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็เป็นการเพิ่มพลังบุญให้กับตัวคุณและเทวดาประจำตัวของคุณด้วยนะคะตรงนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะในเรื่องราวของสุขภาพนะคะ สำหรับในเรื่องราวของความรักนะคะความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เดี๋ยวยังไงไม่จะทำคลิปเจาะลึกในเรื่องราวของความรักแยกไปอีกคลิปนึงก็สามารถไปติดตามกันได้ใน playlist นะคะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่จะอ่านคลิปรวมๆคร่าวๆให้ฟังก่อนตรงนี้นะสำหรับคนโสดค่ะคนโสดชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะโสดแบบโสดสนิทเลยนะไม่มีคนคุยนะคะถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับใครไหมไม่รู้สึกว่าชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ยังไม่พร้อมนะคะที่จะเปิดใจแล้วก็อาจจะยังไม่มีนะคะอาจจะยังไม่มีคนใหม่เข้ามานะคะตรงนี้เนาะก็ไม่มองว่าอยู่กับตัวเองนะคะตั้งใจทำงานเก็บเงินนะแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองจะดีที่สุดนะคะตรงนี้นะคะอยู่กับครอบครัวอยู่กับตัวเองมีความสุขกับตัวเองแล้วก็มีความสุขกับครอบครัวต่อไปนะคะในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นะคะ สำหรับคนที่โสดแต่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไม่รู้สึกว่านะคะความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างที่จะไปไปกลับๆนะคะเพราะว่ามีไพ่ Temperance ขึ้นมาแบบนี้นะคะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะคะแต่ก็ยังไม่ได้มี หน้าไพ่ของการตัดขาดกันแต่อย่างใดนะคะก็ยังไปไปกลับๆกันอยู่นะคะตรงนี้ก็ยังคุยกันไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ แต่งงานแล้วนะคะไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์คือมีไพ่10ถ้วยเข้ามาอยู่ซึ่งเป็นไพ่ของครอบครัวนะคะก็ยังคงเขาเรียกว่า อะไรก็แล้วแต่นะคะปัญหาต่างๆยังมีเข้ามาให้คุณแก้ไขอยู่เสมอนะคะตัวคุณนะคะและตัวคู่ของคุณนะคะก็ยังมองว่ายังเป็นครอบครัวกันดีอยู่นะคะนะแต่ว่าอาจจะมีเรื่องที่จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคนะคะเป็นปัญหาในเรื่องราวของการเงินนะคะปัญหาภายในครอบครัวแหละเนาะก็อยากจะให้ปรึกษาหารือแล้วก็วางแผนในการเขาเรียกว่า ประคับประคองครอบครัวกันต่อไปนะคะก็ยังมีหน้าไพ่ของความสุขอยู่นะคะก็ยังมีความสุขยังมีความเอื้อเฟื้อแก่กันอยู่นะคะตรงนี้นะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นมีปัญหาในเรื่องราวของความรักนะคะรักสามเศร้าเนาะรักที่ถูกเพิกเฉยเมินเฉยนะคะก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะจบได้นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จบเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองรักษาหัวใจเยียวยาของตัวเองนั่นเองนะคะก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ไมค์มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ